หน้าฝนก็เป็นน้ำผึ้งอีกดอกไม้ชนิดหนึ่งหน้าร้อนก็จะเป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนี่คือความหลากหลายของระบบนิเวศเมืองไทย ถ้าเราอยากได้น้ำผึ้งที่อร่อยเนี่ยป่าตรงนั้นต้องเป็นป่าที่สมบูรณ์ เราไม่สามารถไปบอกว่าเขาดีหรือเราดี แต่เราอ่ะแค่อยากจะนำเสนอในมุมของน้ำผึ้งไทยเฉยๆ
วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่กับคุณเบนซ์วีรวิทย์หนุ่มนครสวรรค์ผู้หลงไหลในน้ำผึ้งและศึกษาเรื่องน้ำผึ้งป่าจนชำนาญและพบกับเสน่ห์ของน้ำผึ้งไทยที่มีมิติหลากหลาย โดยคุณเบนซ์วิเคราะห์จัดกลุ่มน้ำผึ้งเอาไว้ 9 รสชาติ แต่ก่อนที่เราจะไปชิมรสน้ำผึ้งป่า มาดูกันก่อนครับว่าน้ำผึ้งที่เรากินกันได้มาจากผึ้งแบบไหนกันบ้าง
ผึ้งไทยเนี่ยมันจะมีทั้งหมดอยู่3แบบ ก็คือในไทยของผึ้งเลยเนี่ยสปีชีส์ผึ้งเนี่ยจะมีอยู่3แบบ แบบแรกก็คือไอตัวของมันเป็นผึ้งผสมเกสรกินน้ำหวานแต่ไม่เก็บน้ำหวาน ตัวแรกเลยคือ แมลงภู่ตัวที่2นะครับจะเป็นตัวผึ้ง ผึ้งมันก็จะย่อยเป็นผึ้งหลวงผึ้งโพรงผึ้งมิ้ม และตัวสุดท้ายในวงของผึ้งนะครับตัวที่3เนี่ยก็คือชันโรง ชันโรงบ้านเราก็จะย่อยเป็น มันมีทั้งหมด35สายพันธุ์จากทั่วประเทศนะครับมันก็จะย่อยลงไปอีกลงลึกไปอีก ไอตัวคุณค่าทางอาหารสูงที่สุด ของน้ำผึ้งก็คือชันโรง
รู้ที่มาของน้ำผึ้งป่ากันแล้ว คราวนี้เรามาดูกันว่าน้ำผึ้งที่ถูกแยกย่อยออกเป็น9รสชาติจะมีอะไรบ้าง
ทีนี้รสชาติน้ำผึ้งที่เราแยกในวงเนี้ยเราสะสมมาในระยะเวลา7ปีนะครับ มันก็เลยเยอะวันแรกที่เราขายเนี่ยเริ่มตั้งแต่น้ำผึ้ง8ขวด มีแบบนี้ครับแค่8ขวด วันนี้ปีที่7เนี่ยเรามีประมาณ300กว่ารสชาติแล้วไอตัวนี้ก็เราย่อยรสชาติมาทั้งหมดเนี่ย เราเช็คมาได้ทั้งหมด9รสชาติ รสชาติน้ำผึ้งไทยก็จะมีหวานนะครับมีหวานนวลหวานหอม หวานเปรี้ยว หวานขม หวานเย็นหวานเผ็ดน้ำผึ้งทะเลแล้วก็น้ำผึ้งป่าพรุ นะครับก็จะย่อยได้ทั้งหมด9แบบ
น้ำผึ้งแรกที่เราลองชิมกันเป็นน้ำผึ้งปี 2561 จากอำเภอหนองฉางจังหวัดอุทัยธานี มีรสหวานโดยไม่มีมิติอื่นเข้ามาแทรก ปลายขมเล็กน้อย ส่วนชนิดที่ 2 เป็นน้ำผึ้งหลวงอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ มีรสชาติหวานนวล มีความกลมกล่อมกว่าชนิดแรก แต่ผมก็ยอมรับตรงๆนะครับ ว่าแยกไม่ค่อยออก แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรามาดูรสที่ 3อันนี้เริ่มเห็นความต่างมากขึ้นกับน้ำผึ้งหลวงบ้านหินลาดในอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย มีรสชาติหวานหอม เราจะสัมผัสได้ถึงกลิ่นหอมคล้ายดอกไม้จากน้ำผึ้งชนิดนี้ เพราะมาจากป่า เป็นน้ำหวานที่ได้จากดอกไม้ป่าหลายชนิด มาดูชนิดที่ 4 กันบ้างครับ กับรสชาติหวานเปรี้ยว จากป่าพรุโต๊ะแดงจังหวัดนราธิวาส รสชาติมีความหวานเปรี้ยวแบบผลไม้ มีแหล่งที่มาจากดอกตำเสาและผลไม้ป่ารวมกัน ส่วนตัวที่ 5 จะเป็นหวานขม เป็นน้ำผึ้งที่มาจากดอกกาแฟ เพราะมีแหล่งที่มาจากถิ่นที่ปลูกกาแฟ แน่นอนว่าเหมาะสำหรับการชงกาแฟครับ และมาถึงตัวที่ 6 หวานเย็น เป็นน้ำผึ้งที่ผมชอบเป็นพิเศษ
วันนี้เราได้มาจาก3ที่นะครับที่แรกเนี่ยคือ จากจันทบุรีแก่งหางแมว เป็นผืนป่าตะวันออก ตัวนี้เป็นของป่าตะวันตก เราได้มีอีก2อันก็คือป่าอุ้มผางอุ้มผางเป็นตะวันตกแต่ตะวันตกตอนบนอันนี้เป็นตะนาวศรีเป็นตอนล่าง ซึ่ง เราได้กลิ่นเดียวกันแต่ว่า ความชัดเจนมันไม่เหมือนกัน
คุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นน้ำผึ้งของผึ้งหลวงในเทือกเขาตะนาวศรีนะครับ จะได้กลิ่นหวานเย็น
มันได้แค่นี้แหละครับอันนี้คือธรรมชาติครับ
ส่วนชนิดที่ 7 หวานเผ็ด มาจากอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากครับ เราได้รสชาติหวานพร้อมกลิ่นฉุน และมีกลิ่นของความเผ็ดขึ้นจมูก แต่น้ำผึ้งตัวนี้ไม่ได้มีรสชาติเผ็ดนะครับ ส่วนชนิดที่ 8 เป็นน้ำผึ้งป่าชายเลนอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่ เป็นน้ำผึ้งที่มีกลิ่นฉุน รสชาติแรง เหมาะสำหรับหมักอาหาร และตัวสุดท้าย น้ำผึ้งป่าพรุควนเครงจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นน้ำผึ้งที่มีกลิ่นฉุนคล้ายคลึงกับของกระบี่ ชิมครบแล้ว ก็เริ่มสงสัยครับ ว่าทำไมน้ำผึ้งป่าถึงไม่เหมือนกับน้ำผึ้งทั่วไปที่เราซื้อกินกัน
เป็นน้ำผึ้งแต่เป็นน้ำผึ้งแบบอุตสาหกรรม ส่วนใหญ่ก็จะเลี้ยงด้วยไซรัปเนาะเพราะเราก็ไม่สามารถแบบไปเราไม่ว่าอะไรใครนะเพราะว่ามันเป็นธุรกิจของแต่ละแบรนด์เราไม่สามารถไปบอกว่าเขาดีหรือเราดีแต่เราอ่ะแค่อยากจะนำเสนอในมุมของน้ำผึ้งไทยเฉยๆให้คนไทยได้รู้จักความหลากหลายมีแค่นั้นเองไม่ได้มี อยากจะไปไปว่าใครหรืออะไรเงี้ยเพราะเรามันต้องอยู่มันต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันต้อง ผลิตอาหารมาเพื่อ ให้คนได้บริโภคอะเนาะ สองตัวเนี่ย ถ้าในเชิงธุรกิจอาหารคือน้ำผึ้งเลี้ยงเนี่ย จะดีกว่าเพราะมันมีความเสถียร ทำให้รสชาติเหมือนเดิมแต่ถ้าเป็นน้ำผึ้งป่าเนี่ยมันจะคือความหลากหลาย รสชาติจะไม่คงที่ แต่เราจะสนุกกับน้ำผึ้งที่ไม่คงที่มากกว่าอยากแนะนำว่าลองเปิดใจลอง หาน้ำผึ้งไทยมาทานดูครับเพราะว่าจริงๆน้ำผึ้งไทยดีๆมีเยอะนะครับไม่ได้ว่าจะมีแต่น้ำผึ้งปลอมในท้องตลาดนะครับน้ำผึ้งไทยมีหลากหลายรสชาติถ้าคนไทยได้ลองแล้วก็จะถูกใจน้ำผึ้งไทยครับ